สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปตีบอสตัวใหม่กันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือชื่อบอสว่าบอส อือบอสหนอนอีเลนเทีย <laughs> ขอโทษทีทุกคนจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะ โอ้โหชื่อมันอ่านยากมากนะทุกคน มันก็ไม่ได้อ่านยากขนาดนั้นหรอกแต่ว่าชื่อมันยาวนะครับ นี่เลยก็คือเป็นหนอนแอตแลนเทียน เออ ชื่อบอสตัวนี้เลยนะครับทุกคน ก็เป็นบอสตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในพรมแดนระยิบระยับนั่นเองนะทุกคน โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะซื้อเครื่องสแกนมาเลยแล้วกันเนาะ นี่เลยซื้อมาหนึ่งอันนะครับ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วไง ก็ซื้อซะเลยนะครับ แล้วก็ทำการสแกนเลยนะครับผม มา ขอสแกนดูหน่อยซิว่าอยู่ตรงไหน อาชืบ อยู่ไหนวะ โอ้อยู่แถวนี้เองเหรอ ถือว่าอยู่ไม่ไกลมากนะครับ เฮ้ยแต่มันขยับอยู่ตลอดเลยว่ะ อ๋อ มันขยับอยู่ตลอดเนี่ยทุกคน อืมอืมอืมโอเค โอเค เข้าใจละ ทีนี้ผมคิดว่าผมต้องซื้อเจ้านี่ไปด้วยนะครับ นั่นก็คือเป็นอ่าเสาเหยื่อนั่นเองนะครับ เสาเหยื่อเนี่ยการอธิบายของเขาก็คือ เป็นแค่เสาคริสตัลที่มีเหยื่อติดอยู่ด้านบน เมื่อวางอยู่เหนือหน้าน้ำของทะเลใต้น้ำจะทำให้มีความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็เหมือนกับแบบห้วงลึกของน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย จะสัมผัสได้ถึงตัวตนของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้มากพอนั่นเองนะทุกคน อันนี้คือผมก็ซื้อมาแล้วนะ เดี๋ยวผมไปหยิบมาแป๊บหนึ่งนะครับ คือลองซื้อแล้วก็วางดูนะทุกคน เอ๊ะทำไมมันไม่มีอะไรมาวะอะไรเงี้ย อ๋อที่ไหนได้มันก็ต้องแบบว่าเหมือนกับ เอ่อต้องหาบอสก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอหาของแป๊บนึงนะ โอเคเจอแล้วนี่เลยนะครับ ก็เป็นเสาเหยื่อนั่นเองนะทุกคน นี่วางไว้เลยนะ โอเคทีนี้เอ่อเซตที่ผมจะไปตีเนี่ยก็จะเป็นเซตของอ่าเซตหนามเนาะทุกคน ก็เป็นเซตเก่าของ อ่าไบโอมของทะเลทรายนั่นเองนะ ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะทุกคน ก็เป็นเซตเก่าแล้วก็อาหารก็เป็นชุดเก่าเลยนะ อาหารนี่ก็ไม่ได้บวกเซตหนามเลยนะทุกคน แต่ก็ไปไปงั้นนะครับ โอเค น่าจะไหวอยู่นะครับผม ก่อนที่จะไปเนี่ย เดี๋ยวผมขอตีบวกชุดอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปกันเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็เสริมกำลังชุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทะเลใต้น้ำกันเนาะ ไปทุกคน let's go กันเลยดีกว่า วาร์ปมาแล้วทุกคน มาดูซิว่าตอนนี้มันอยู่ไหนนะครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะทุกคน อีกนิดนึงก็จะไปทางนู้นแล้วนะครับ ไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับ let's go กันเลยดีกว่า รอหนุ่มมาตีแบบนี้แล้วก็แว้นไปเลย ตอนนี้อยู่ไหนนะ โอ้โห อยู่นู้นเลยเหรอ ไกลอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวนะตรงนี้เป็นสะพานเดี๋ยวนี้โอ้ my god ออกแป๊บ แล้วก็วางใหม่ ไป เฮ้ย มันอ้อมไปนู่นแล้วอะ หืม อย่างนี้ต้องแบบว่าสปีดเรือด้วยความรวดเร็ว เราจะทันไหมเนี่ยทุกคน เฮ้ย มันวกไปนู่นเดี๋ยว โอ้โห ปู ตอนนี้คือเหมือนกับจะไล่ตามทันแล้วนะทุกคนอีกนิดนึงนะ แต่ว่าก็ไกลพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ มันว่ายเร็วมากเลยอะทุกคน มันว่ายเร็วจริงนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นเลย โอ้โห โอ้โห จะตายเพราะตรงนี้นี่แหละ อือหือ <laughs> มันมุดน้ำไงทุกคน มันก็เลยแบบทะลุพวกเกาะพวกอะไรได้หมดเลยนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ใกล้เจอแล้วนะ แป๊บนึงนะ นี่ไง โอ้โห อุ้ยโอ้โหดูดิ ดูดิ อือหือ โอ้ my god แป๊บหนึ่ง เปลี่ยนชุดแป๊บ แล้วก็ ปาก ปากเลย มาแล้วทุกคน มาแล้ว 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 มันมาแล้ว อยู่ไหนอือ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 นี่ ยิง ยิงโอ้ยต้องยิงท้ายมันเหรอ อ๋อ นี่ต้องยิงแผลมัน โอ้โห เหี้ย ตัวมันเริ่มเลย หืม ใครเกลียดหนอนนี่แบบ โอ้โห มันแยกร่าง อ่ะ มันแยกร่างได้ด้วยเหรอเนี่ย ได้อยู่ อุ้ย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 หืมตบดีๆตบดีๆตบดีๆหืม นี่ยิงแผลมัน ยิงแผลมัน โอ้โห มึงจะแยกร่างไปไหน ปล่อยสายฟ้าได้ด้วยเหรอ อือ มาดิ เก็บทีละตัว โอ้โห มันมีพลังสายฟ้านะทุกคน ระวัง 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 อืม หืม มันดิฟอ่ะ โอเค อันนี้คือตัวสุดท้ายนะครับ มา อือ เรียบร้อย หรือยัง ยังเหลืออีก อือหือ นึกว่าไฮดรา ไอ้บ้าเอ้ย เหลืออีกตัวสุดท้าย มา เอาให้มันจบ เรียบร้อย achievement ขึ้นแล้วนะครับ achievement โลกกลัวทะเลได้เสร็จสิ้น อุ้ย อุ้ยหีบสวยมาก อุ้ยหีบสวยจริงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเคลียร์ของหมดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวทุบไปเลยนะครับ จึ๊บจึ๊บ ชวิง หู ได้อะไรมาบ้างเนี่ย อันนี้เป็นได้ปลาของตัวตนจากห้วงอวกาศมาด้วยเนาะ แล้วก็โหอะไรอีกวะเนี่ย อันนี้ได้เป็นโคลาโรโตสีขาวนะครับ อันนี้หีบนะครับ หีบหนอนแอตแลนเทียนนั่นเองนะ หีบขนาดใหญ่ดูคล้ายกับยักษ์ที่เลื้อยขดอยู่ใต้ทะเลนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่ทำให้สิ่งมีชีวิตดังกล่าวเนี่ยสามารถลอยเหนือผิวน้ำได้นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นหัวใจหนอนแอตแลนเทียนนั่นเองนะ อันนี้ เอ้ย เป็นอาหารเหรอ โอ้ เพิ่มเลือดถาวรด้วยนะทุกคน เป็นหนึ่งในหัวใจหลายร้อยดวงของหนอนแอตแลนเทียนั่นเองนะครับ ซึ่งมีพละกำลังนะครับในร่างกายเนี่ยขนาดใหญ่ยักษ์ และมันจะพุ่งผ่านสายน้ำเนี่ย ดังนั้นมันจะเปลี่ยนไปด้วยกำลังวังชานะครับ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยได้มาครอบครองได้แล้วนั่นเองนะ ก็คือกินแล้วเนี่ยเลือดเพิ่มหนึ่งร้อยนะครับ แบบถาวรด้วยนั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นแหวนหนอนแอตแลนเทียนนั่นเอง อันนี้อยู่ที่เลเวลสิบเจ็ดเลยนะ พลังชีวิตบวกสี่ เมื่อโจมตีระยะประชิดโดนนะครับ damage ระยะประชิดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง เลยนะ อันนี้มันเหมาะกับสายดูดเลือดเหมือนกันนะ เออ ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เป็นแหวนของหนอนแอตแลนเทียนนั่นเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็น figure ของหนอนแอตแลนเทียนนั่นเอง ได้ figure มาด้วยนะ สุดท้ายก็เป็นปลาแหวกบึงนั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าของของอ่าหนอนแอตแลนเทียนเนี่ย คิดว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้เนาะ แต่ว่าในการสู้ครั้งแรกเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม เพราะว่าของที่มันได้เนี่ยก็จะเป็นพวกของสุ่ม drop อยู่แล้วนะ อันนี้ก็ต้องน่าจะสู้กับเจ้าหนอนเนี่ยหลายครั้งแน่นอน ซึ่งอยากจะบอกว่าน่ากลัวมาก โอ้โห มันตัวใหญ่แล้วมันแบบขดไปขดมามากเลยนะครับทุกคน ทีนี้เวลามาสู้กับมันเนี่ยก็แนะนำว่าให้เตรียมตัวมาดีๆเนาะ เพราะว่ามันจะมีการแบ่งแยกตัวเองเนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคน ของผมเนี่ยก็จะเป็นเซตหนามนะครับที่มาเล่นในวันนี้เนาะ ก็เป็นเซต meta มั้ง เออสำหรับผมเลยกันนะ meta สำหรับผมแล้วกันใน patch ที่แล้วเนาะ patch ทะเลทรายก่อกำเนิดนะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยก็เป็นพวก buff พวกอ่าโอกาสติด cri damage cri แล้วก็ damage ระยะไกลอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ แล้วก็มีเสริม damage พื้นฐานเข้าไปด้วยนะครับ ก็ทำให้ตีบอสตัวนี้ตายได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการสู้บอสแอตแลนเทียนนั่นเองนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะตามตัวยากพอสมควรเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอตัวแล้วเนี่ยในการสู้ก็ถือว่าไม่ยากมากเท่าไหร่เนาะ ก็ขอให้อ่า control เรือดีๆ แค่นั้นก็น่าจะง่ายแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ